วันนี้แม่หวานได้เลิกเก็บมะละกอแล้วนี่ที่ปลูกครั้งก่อนในตอนนี้ก็ได้หกเดือนกว่าแล้ว มาดูกันมาดูกันว่าเก็บได้กี่ลูกนะรอบแรกแม่หวานก็ตื่นเต้นเหมือนกันเลยมาละมาดูมาดู นี่ ขยับเข้ามาอีกนะ นี่แบบนี้เก็บได้แล้วนะทุกคน แก้มเริ่มแดงๆแล้วนะแบบนี้เก็บได้แล้วเก็บแล้วนะหนึ่งสองสาม ว้าวนี่ทุกคน นี่นี่นี่ต้นนี้ได้สามลูกเลยนะทุกคนนะ นี่ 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 สามลูกจุกๆกันเลยนี่นี่ไปไปต้นอื่นต้นไปต้นอื่นอีกไปไปทุกคนมา นี่ต้นนี้ก็ได้ได้เก็บได้อีกนี่ลูกนี้เป็นครึ่งกิโลได้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวเก็บแล้วนะ นี่ นี่ นี่ไซส์ประมาณนี้ถือว่าใช้ได้นะทุกคนนะ นี่ ได้มาอีกสามลูกแล้วนี่ไปไปเอาไปใส่ตะกร้ากัน นี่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 มาเลยเร็วมาเลยเร็ว โรเปรเก็บได้ประมาณนี้โอ้ยก็ดีใจเร็วนี่เนื้อข้างในเร็วแดงแป๊บ แต่แดงแบบนี้ไม่ใช่นิ่มนะหวานกรอบอร่อยมากเลย นี่ แม่ว่านชิมมาแล้ว confirm อร่อยจริง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เลให้เลเนื้ออีกทีนะว่ามัน นี่เห็นไหมมันมีความกรอบมันไม่ใช่นิ่มนะเนื้อแดงแบบนี้นะ นี่ เข้ามาเข้ามาดูเนื้อนะ สุดยอดร่อยจังวู้